ทำไมถึงคิดว่าเราชนะธรรมชาติได้ และจริงๆหลายๆอย่างเนี่ยบอกบอกมาหมดแล้วว่าเรา เราไม่สามารถเอาชนะธรรมชาติได้แต่มนุษย์ยังฝืนที่จะเอาชนะมัน
วันนี้ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมเปิดตัวด้วยชุดสบายๆนิดนึงครับ เพราะว่า The Inspiring Library ของเราในเทปนี้พาคุณผู้ชมเดินทางไปที่หมู่เกาะซิมิลันจังหวัดพังงามาแล้วครับคุณผู้ชมเพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นไกด์ให้กับ Love อันดามันแล้วครับก่อนหน้าที่เธอจะมาเป็นไกด์เรื่องราวน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าเธอเป็นผู้ที่ชอบท่องเที่ยวเดินทางไปทั่วโลกแล้วครับในหลายๆประเทศแต่ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เธอต้องเดินทางกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยเธอก็ได้เอาความชอบของเธอนั้นเปลี่ยนให้เป็นงานแล้วเปลี่ยนบ้านให้เป็นออฟฟิศขนาดใหญ่แล้วครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของเธอครับว่าเธอเอาประสบการณ์จากการท่องเที่ยวของเธอนั้นมาพัฒนาการท่องเที่ยวของบ้านเรายังไงบ้างครับพี่พิมพ์ครับ
ตอนนี้นะคะเป็นไกด์อยู่ที่เลิฟอันดามันนะคะอยู่ในสาขาของทับละมุจังหวัดพังงาค่ะ operate trip ก็คือจะมีทั้งเกาะซิมิลันแล้วก็เกาะสุรินทร์ในฝั่งนี้ค่ะ
อืมแล้วเวลาเป็นไกด์นะครับเวลาออก ทำงานยังไงบ้างครับหน้าที่ของพี่พิมพ์
เวลาทำงานจริงๆแล้วค่ะการเป็นไกด์ในอย่างแรกเลยเลยคือเราจะต้องทำให้ลูกค้าสนุกถูกไหมคะ
ครับ
สองก็คือความปลอดภัย
ครับ
สามก็คือการอนุรักษ์โดยที่ตอนที่ตอนเช้ามาเนี่ยพี่ก็คือจะเริ่มจากการรวบรวมลูกค้านะคะที่เป็นสีของเรา brief ก่อนบอกโปรแกรมลูกค้าว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง
ครับ ครับ
สมมุติว่าถ้าเรามาซีมิลันก็เราก็จะมีการขึ้นเกาะนะคะดำน้ำสองจุดและหลังจากที่เราบอกโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องบอกถึงเรื่องของสุขภาพ นะคะก็คือถ้าใครที่มีการผ่าตัดหรือว่ามีโรคประจำตัวเนี่ยก็จะต้องแจ้งไกด์ก่อน แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ค่ะ
อืม เอ้ยพี่พิมพ์แล้วถ้าสมมติว่าเขามีโรคหรือมีอะไรเงี้ยเราทำยังไงครับ
ปกติแล้วค่ะในทริปของเราเนี่ยที่จะไม่ให้ลูกค้าเดินทางเลยก็คือจะเป็นลูกค้าที่ตั้งครรภ์เพราะว่าอันนี้เราให้เดินทางด้วยไม่ได้จริงๆเพราะเนื่องจากความปลอดภัยของตัวของคุณแม่แล้วก็ตัวของเด็กในท้องด้วย
อืม พี่พิมพ์ไม่ไม่ได้อยู่บ้านใช่ไหมครับที่เนี่ยครับ
ไม่ค่ะจริงๆพี่เป็นคนนนทบุรีค่ะ
นนทบุรี
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็อยู่ที่นี่
ใช่ค่ะอ่า
อยู่ที่นี่ประมาณยังไงครับแล้วกลับบ้านยังไงไปมายังไงฮะ
ปีนี้เข้าปีที่ห้าแล้วค่ะที่มาอยู่ที่พังงา อ่าพี่ก็จะกลับประมาณเดือนละครั้งถ้าเป็นที่นนท์ไปหาครอบครัว
เดือนละครั้งใช่ไหมครับเอ้ยแต่ว่าพี่พิมพ์มีลูกแล้วด้วย
ที่บ้านใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีตัวเล็กแล้วอ่ะ
มีตัวเล็กแล้วอายุเท่าไหร่ละฮะ
ใช่ค่ะ หนึ่งขวบครึ่งค่ะชื่อน้องไอดิน
หนึ่งขวบ วันนี้เดินทางกับพี่พิมพ์มาเห็นว่าอยู่บนเรือตลอดเลยหน้าที่บนเรือของพี่พิมพ์มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือเราต้อง blend ลูกค้าเข้าหากันถ้าสังเกตก็คือวันนี้เรามีลูกค้าจากหลากหลายประเทศมากแล้วพี่ก็จะถามว่าแต่ละแต่ละคนแต่ละครอบครัวเนี่ยมามาจากไหนมาพักกี่วันแบบเป็นการ
อืม
blend เล็กๆอะค่ะให้ลูกค้าไม่รู้สึกว่าเขารู้สึกแตกต่างและโดยเฉพาะวันนี้เรามีลูกค้าที่เดินทางมาคนเดียว มาด้วยมากับเราด้วยแล้วก็จะต้องทำไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเขาเขาไม่ไม่ไม่แปลกจากจากการที่เขาเดินทางมาคนเดียว
อ๋อ เคยเคยจำแนก character ลูกค้าไว้บ้างไหมครับ
มีมีค่ะมีบ้างอย่างเช่นอ่ะ ในโซนยุโรปบางประเทศจะแรกๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยคุ้นชินกับการที่เราแบบไปแล้วแบบเอ่อพูดสวัสดีค่ะโน่นนี่นั่นแบบเป็นการเปิดใหญ่เงี้ยเขาก็จะแบบว่าไม่ค่อยคุ้นเราก็จะต้องค่อยๆคุยกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เอ้ยแต่ผมว่ามีที่เดียวนะมีแค่ที่ไทยเท่านั้นที่ทำอะไรแบบนี้ได้
ใช่ใช่จริง
ถ้าอย่างเอเชียครับเป็นไงฮะ
เอเชียก็จะสนุกสนานค่ะจริงๆ
สนุกสนานคือ
ใช่คือลูกค้าก็จะแบบเล่นกับเราด้วยเวลา brief หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าต้องการเสียงหรือต้องการแบบการเข้ามาจอยกับเราเนี่ยเอเชียจะเป็นคนเริ่มก่อนโดยเฉพาะคนไทย
อ๋อ อืม อ๋อ อ๋อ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 
คนไทยจะชอบแบบความสนุกสนานเล่นก็ไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สุดแบบเวลาทำอย่างเงี้ยครับสมมุติว่าตอนแรกๆเขาเขาไม่ค่อยเข้าใจอะ
อ่า
ตอนท้ายเนี่ยเขาเขามันมีความแตกต่างไหมครับภายในวันเดียวเนี่ยเห็นไหมฮะ
ไม่มีค่ะจริงๆไม่ไม่เล่นสิแบบหมายถึงว่าทุกคนก็จะแบบว่าเล่นกับพี่อย่างเงี้ยพี่จะเป็นคนที่ถือคติหนึ่งในการทำงานคือขามาเป็นลูกค้าขากลับเป็นเพื่อนกัน
ไม่มีไม่เล่นยังไงก็ไม่เล่นอย่างนั้นจนจบ
คือพี่ยังมีการ keep in touch หรือแบบว่ายังคุยกับลูกค้าของพี่เก่าๆที่แบบเคยมาเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีคนคุยสมมุติว่าเออตอนที่มาตอนแรกมาขอแต่งงานที่ซิมิลันสุดท้ายไปแต่งงานมีลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามแล้วก็ยังได้อยู่ในทุกช่วงชีวิตของเขาอะไร
อ๋อ อืม อืมอืม
ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง
เอ้ยแต่แต่จริงๆแล้ว งานก็น่าจะจบที่งานหรือเปล่า
ใช่จริงๆจริงๆอันเนี้ยมันคือข้อแตกต่างของเวลาที่เราทำงานแบบเป็นพีเรียดเป็นออฟฟิศหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเวลาเราดีลกับลูกค้าเสร็จปุ๊บเราจะรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะคุยกับคนนั้นแล้วแต่กับการเป็นไกด์อ่ะอย่างที่บอกคือหน้าที่ของพี่เนี่ยพี่ทำให้ลูกค้ามีความสุขทำยังไงก็ได้เขารู้สึกว่าเขา
อืม อืม
happy เวลามากับเราเพราะฉะนั้นเราถึงสามารถมีเรื่องที่จะคุยกับเขาต่อได้เวลาเขาเจอหน้าเราเขา
อืมอืม
happy
อืม
เวลาหน้าเจอเขาเจอหน้าเราเขาเจอความความคิดบวกพลังงานบวกของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม บางทีแบบว่าคนที่ทำงานที่จะต้อง entertain คนอื่นเนี่ยอืมตามว่ามันใช้พลังงานเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
มัน happy กับการที่จะต้องงัดพลังงานตัวเองมาแบบว่าต้องฝืนตัวเองเพื่อทำให้คนอื่นมีความสุขขนาด
ขนาดไหน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ่อจริงๆพี่เป็นคนที่ พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยคิดลบกับอะไรอ่ะ
ไม่ค่อยคิดลบกับอะไรหมายความว่าเช่น
ใช่คือเป็นคนที่สมมุติว่า มีคนเขาบอกสมมุติว่าน้องไปดูสมมติเราไปดูดวงแล้วเขาบอกว่าเนี่ยจะเจอเรื่องอุบัติเหตุ
เคยดูใช่ไหมครับอ่าโอเค
ใช่ เคยดูแล้วพี่จะเป็นคนที่แบบว่าถ้าเลี่ยงถ้าเลี่ยงได้จะเลี่ยงการดูดวง จะเลี่ยงอะไรที่มันจะเป็นพลังงานลบมาหาเราแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่จะต้องเจอกับมันพี่จะคิดว่าคำนี้คือคำว่าบวก อุบัติเหตุคือบวก
ทำไมครับ
เพราะว่าถ้าเราคิดว่าพี่เชื่อของกฎในกฎแรงดึงดูดถ้าสมมุติว่าบอกว่าอุบัติเหตุมันจะเกิดกับฉันมันจะเกิดกับฉันมันต้องเกิดแน่ๆเดี๋ยวมันมาแน่นอนแต่เมื่อไหร่ก็ตามเราคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราใช้ชีวิตทุกวันนี้เราใช้ให้เรารู้สึกว่าเรามี
อืม
secure เรามีความปลอดภัยเราสนุกกับมันระมัดระวังชีวิตของเราคือยังไงมันก็คงมันก็ไม่เกิดขึ้นมันอาจจะเกิดขึ้นเราก็รับมือทัน
อืมพี่พิมพ์แล้วตอนเราเชื่อว่าแบบว่า เวลาเราทำงานเนี่ยมันเจอคนไม่เหมือนกันแล้วยิ่งทำงานกับคนที่เวียนเข้ามาเวียนเข้ามาคืออ่ะอย่างสมมติว่าคนทั่วไปทำงานอยู่ออฟฟิศจะเจอกับเพื่อนร่วมงานเดิมๆ
อือฮึ
แต่พอเป็นไกด์เนี่ยออฟฟิศมันดันเป็นคนที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านออกไปมันเลยเจอคนหลายประเภทมากเราเรา พร้อมเตรียมพร้อมรับมือกับมันได้ยังไง
เอาจริงๆนะคะถ้าสมมุติว่า วันที่พี่ทำงานแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ไม่มีความสุขหรือแบบรู้สึกว่า
มันมีวันพวกนั้นอยู่ใช่ไหม
มันมีวันพวกนั้นอยู่ไหมมีแต่พอพี่เสร็จว่าเฮ้ยจบแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป น้องจะสมมุติว่าวันนี้ลูกค้าไม่ต้องอะไรมากสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุกับลูกค้า
อืม
น้องจะไม่ได้เจอลูกค้าที่เกิดอุบัติเหตุทุกวันพอเรารู้แล้วว่าวันนี้ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเราจะเอาสิ่งนี้มาเป็นบทเรียนของเราในวันต่อๆไปในการทำงาน
อืม
จริงๆอันนี้ต้องต้องขอบคุณคุณแม่พี่ตั้งแต่เด็กๆเลยคือเขาเขาก็สอนพี่จากการเอาหนังสือมาวางไว้ให้อะแล้วก็ให้เราเรียนหนังสือเล่มแรกที่พี่เรียนคือที่พี่เรียนรู้เลยตั้งแต่อายุจำความได้จะเจ็ดแปดขวบพี่เรียน encyclopedia หนังสือที่แบบ encyclopedia คือเหมือนกับสารานุกรม
ไซโค เอนไซโคลพีเดียอ่ะ
ที่แบบว่าอ่ามัมมี่คืออะไรพีระมิดคืออะไรอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่า
เข้าใจใช่ไหมคะแบบแล้วก็แบบว่าอ่า เศรษฐกรรมคืออะไรคือมันจะเป็นคล้ายๆแบบเป็นภาพแล้วก็เป็น definition ของมันออกมาอย่างเงี้ยแล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยจะทำอะไรได้บ้างวะที่เราจะสามารถออกไปเห็นของแบบเนี้ยด้วยตาตัวเองก็คิดไปคิดมาแล้วก็แบบเหมือนกับว่ามีคนพูดถึงกับเฮ้ยเป็นผู้นำเที่ยวสิเป็นไกด์สิได้เที่ยวด้วยนะอะไร
อืม อ่าอ่าใช่ อืม มีคนพูดตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ใช่ค่ะแบบไม่ใช่กับเด็กๆขนาดนั้นก็แบบอารมณ์สักประมาณมต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออเป็นเป็นผู้นำเที่ยวสิเป็นไกด์สิจะได้เที่ยวได้ออกไปเปิดโลกกว้างด้วยแล้วก็นั่นนะคะอยู่ในใจว่าตัวเองอ่ะอยากเป็นอยากเป็นมัคคุเทศก์หรืออยากเป็นไกด์ขึ้นมาตั้งแต่ตั้งแต่มต้นเลย
อืม สุดท้ายแล้วไกด์มันให้ความสุขอะไรพี่มั้ง
ไม่ความสุขมันเติมเต็มความฝันของพี่ได้มันมันพอพอได้ทำงานที่เรามีความ มีมี passion นะแล้ว แล้วงานนั้นจะเป็นงานที่ดี
ไม่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น research พี่พิมพ์มาหรือนั่งคุยกับพี่พิมพ์หรือว่าโทรศัพท์คุยกันเนี่ยตอมจะรู้ว่าพี่พิมพ์มี passion บางสิ่งบางอย่างค่อนข้างแข็งแรงมาก วิธีในการมันมีเงื่อนไขไหมตอนที่เราจะเลือกเข้าไปในทำงานทำงานกับบริษัทสักบริษัทหนึ่งหรือกับเลิฟอันดามันเนี่ยเงื่อนไขของมันมีไหมครับ
จริงๆ จริงๆพี่อยากทำงาน อย่างที่บอกเนาะคืออยากทำงานที่ไหนก็ได้ที่เขารู้จัก คุณค่าของทรัพยากรเพราะพี่เป็นคนที่แบบว่าด้วยความที่พี่อะ ไปเที่ยวมาเยอะแล้วพี่รู้สึกว่าเราเจอทั้งที่ที่แบบว่าเขารักษาทรัพยากรเขาอย่างดีและที่ที่นั้นยังยังดีและที่หรือแบบบางที่ที่แบบ ไม่ต้องอะไรมากในประเทศไทยเราที่แบบว่าคนไปตุ้ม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 และที่นั้นกลายเป็นแบบว่าตอนนี้คนไม่ไปเที่ยวแล้วอะเพราะแบบมันไม่สวยแล้วอย่างเงี้ยค่ะใช่คือพี่อยากไปทำงานกับบริษัทไหนก็ได้ที่เขา
อืม อืม
อ่ารู้คุณค่า
อืม
ของสิ่งที่เขาทำอยู่
ตอมคิดว่ามนุษย์พัฒนาหรือเติบโต จากการเอาชนะธรรมชาติ
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเราจะมา นั่งดูมันเฉยๆอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่ามันมันฝืนธรรมชาติเราหรือเปล่า ฝืนธรรมชาติฝืนธรรมชาติที่เรามุ่งหวังว่าเราต้องการความสะดวกสบาย
ต้องคิด ค่ะ อย่างแรกเลยทำไมถึงทำไมถึงคิดว่าเรา ชนะธรรมชาติได้ และจริงๆหลายๆอย่างเนี่ยบอกบอกมาหมดแล้วว่าเรา เราไม่สามารถเอาชนะ ธรรมชาติได้แต่มนุษย์ยังฝืนที่จะเอาชนะมัน
เพียรพยายามยังพยายามอยู่แม้แม้ตอนนี้ยังพยายามอยู่
พยายาม ใช่ ไม่ต้องอะไรมากค่ะน้องมันมีมันมีภาพที่เพิ่งประกวดเอ่อเพิ่งชนะรางวัลรางวัลหนึ่งเป็นภาพของคลื่นของอันนี้ถ่ายโดยคุณโจนะคะอ่าเป็นเป็นตากล้องตากล้องอิสระเนี่ยแหละที่เขาถ่ายกับเรื่องทะเลอ่าภาพเนี้ยคือจะเป็นภาพที่เหมือนกับว่าเป็นภาพของลูกคลื่นนะคะเขาถ่ายมาจากด้านบนคลื่นที่แบบใหญ่มากและมนุษย์ตัวเล็กๆอยู่แค่สามคน
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะทำให้ที่มีนึกถึงไปในช่วงของสึนามิ ถ้าคุณคิดว่าคุณเอาชนะ คุณเอาชนะสึนามิได้ทำไมถึงไม่มีเครื่องมืออะไรมาหยุดสึนามิไม่ให้สึนามิเกิด จริงๆแล้วเราเวลาเรา เราดำรงชีวิตอยู่เราจะต้อง อยู่แบบเกื้อหนุนกัน แบบอยู่ด้วยกันได้
อืม
ถูกไหมคะโลกเราตอนแรกมาเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นแบบนี้นะมันอยู่ด้วยกันมาเป็นแผ่น
อืม
แผ่นหรือเขาเรียกว่าเพลท หลังๆพอมันผ่านเวลาออกมาเนี่ยค่ะมันก็ค่อยๆแตกขยายเป็นทวีปไม่เห็นมีใครหยุดมันได้เลย ถูกไหมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราควรจะต้องเปลี่ยน
อืม
mindset ตรงนี้เราว่า เราจะต้องอยู่ยังไงให้ธรรมชาติ ไม่ไม่ถูกทำร้ายแล้วเราก็อยู่ได้
จริงๆแล้วทราบมาว่า ทาง บริษัทที่พี่พิมพ์อยู่นะครับหรือว่าในที่ทำงานที่พี่พิมพ์ที่พี่พิมพ์ที่ทำงานที่พี่พิมพ์เลือกมาอยู่นะครับ
ค่ะ
เขาจะใช้คนในพื้นที่มา
ใช่
มามามาใช้ในบริษัทด้วยตรงนั้นเขามีส่วนมาช่วยยังไงบ้างครับ
จริงๆพิมว่าข้อนี้มันเป็นข้อดีมากๆอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าการที่เราได้คนที่เป็นคน local นะคะหรือว่าคนพื้นพื้นถิ่นที่อยู่ที่บริเวณเนี้ยมาทำงานคือหนึ่งคือเขาจะรู้เรื่องการเดินเรือเพราะว่าเขาอยู่กับชายหาดเขาอยู่กับทะเลมาตลอด แล้วสองก็คือเราจะได้คนที่ชำนาญทาง ซึ่งเขาจะรู้ว่าเกาะตรงนี้เป็นอยู่ตรงไหนนะต่อให้เราไม่มี จี พี เอส หรือว่าต่อให้เราไม่มีแผนที่เราก็สามารถเดินทางได้เพราะว่าเขาค่อนข้างคุ้นชินกับพื้นที่ตรงนี้และข้อดีของเลิฟอันดามันเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือตรงที่ว่าเราจ้างน้องๆชาวมอร์แกน
อืม อืม
น้องๆชาวมอร์แกนเนี่ยค่ะคือจะเป็นน้องๆที่อาศัยอยู่ที่หมู่เกาะสุรินทร์
อืม
จะเป็นชาวเลชนเผ่าสุดท้ายที่อยู่ในประเทศไทย
อืม ชาวเลชนเผ่าชนเผ่าสุดท้ายเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะเขามีอยู่สามชนเผ่ามีมอร์แกนมอร์แกลนแล้วก็อุลักละโวย
มอแกลมอแกนมอแกลนอุลักละโวย
ใช่ค่ะ
ก็ก็อยู่ในพังงาหมดเลยเหรอ
อ่า จะมีแค่ชาวอูรักละโวยค่ะที่ตอนนี้อยู่ในภูเก็ตก็คือเราจะเรียกเขาว่าเขาเป็นชาวไทยใหม่เขาจะมีหมู่บ้านไทยใหม่ของเขาเลยค่ะอยู่ที่ฝั่งของเกาะซีรี
อืม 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 อืมทีนี้เราคุยกับเขายังไงได้ครับ
คุยกับเขายังไงได้ล่ะคะเราจะไม่เราเน้นการคุยเนี่ยมันไม่ make effort หรอกเนาะแต่ถ้าเราเน้นการทำให้ดู เขาจะเชื่อเรา
เราทำให้ดู
อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าสังเกตดีๆ พี่จะเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าเห็นขยะตกอะไรเงี้ยพี่จะเก็บ พี่จะเก็บ
อืมอืม
และถ้าสมมติว่ามีคนมาถามเราก็จะบอกเฮ้ยเนี่ยช่วยกันเก็บขยะนะมันเป็นการอธิบายเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำให้เขาดูแล้ววันต่อไปเขาจะทำตามเรา
อืม อืม อืม
ดีจริงๆอ่ะพิมจะมีแอบมีเรื่องที่ เสียใจอยู่นิดนึงคือแบบว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าอันนี้แหละรู้สึกว่าต้องใช้เวลา ก็คือช่วงที่คุณพ่อเสียอันนั้นจะเป็นจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่แบบที่แบบรู้สึกว่าตัวเองต้องใช้เวลากับมันคือเป็นช่วงที่พิมอยู่อเมริกาพอดีอายุประมาณยี่สิบสามแล้วคุณแม่ก็โทรมาแบบตอนช่วงมันสองทุ่มว่าคุณพ่อเกิดอุบัติเหตุ
ช่วงไหนฮะ สองทุ่มที่อเมริกา
ใช่เสียชีวิตแล้วยังก็แบบ จะทำไงดีก็อยู่แบบทำไงดีวะคิดอะไรไม่ออกอะน้อง
สนิทกันไหมครับ
สนิทกันไหมก็สนิทกันนะคะก็คิดอะไรไม่ออกเนาะแล้วก็แบบ อยู่อย่างนั้นนะคะจนถึงแบบประมาณตีสี่อันนี้อันนี้เล่าได้ใช่ไหม
อ่าเล่าได้ฮะ
ก็ประมาณตีสี่แล้วก็แบบเหมือนกับว่าเฮ้ยจะทำไงดีไปไปไม่เป็นเหมือนกันก็เคว้งเพราะว่าตอนนั้นก็อยู่เมืองนอกคนเดียวและที่บ้านก็อยู่ก็อยู่ ประเทศไทยหมดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อาจจองตั๋วกลับมารีบกลับมามางานคุณพ่อแล้วก็แอบแอบคิดก็แอบคิดอยู่นิดนึงว่าเออมันต้องใช้เวลาก็คือพยายามคิดแล้วแหละว่าทุกคนทุกคนมันจะต้องจากโลกนี้ไปแต่พอ
อืม
มันเกิดขึ้นกระทันหันและเราไม่ได้อยู่กับเขาในช่วงเวลาสุดท้ายอ่ะมันมันก็แอบมีนิดนึงแต่ถามว่าทุกวันนี้ก็ก็ยังต้องใช้เวลาก็พยายามที่จะใช้เวลากับมันอยู่
อืม อืม มันมันยังส่งผลอะไรกับเรา
มันส่งผลอะไรมันมันไม่ส่งผลแต่เพียงแค่ว่าเรารู้สึกว่าเราต้องรักครอบครัวเรามากขึ้นและนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมพี่ถึงไม่ไปอยู่เมืองนอกอีกไม่ต่อไม่ต่อวีซ่าเพิ่มหรือไม่ไม่เลือกที่จะเดินทางแล้วไปอยู่อีกนานๆเพราะว่าพี่พี่กลับมาโฟกัสเรื่องครอบครัว ตอนนั้นอะรู้สึกว่าเราอยากไปแลกเปลี่ยนแล้วตอนที่สอบจริงๆพี่เป็นตัวสำรองของเขต และตัวสำรองข้อเดียวก็คือเขาเขาจะมีประเทศมาให้เลือกอีกในรอบหลังก็จะมีปารากวัยตุรกีแล้วก็อเมริกา
อืม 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 การไปปารากวัยนี่เปลี่ยนให้เป็นคนชอบเที่ยวเหรอฮะ
อ่าเปลี่ยนให้เป็นคนชอบเที่ยวแล้วเป็นคนที่ไม่กลัว เป็นคนที่กล้าที่จะออกจาก
ไม่ไม่กลัว
comfort zone ตัวเอง เพื่อที่จะไปทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองอยากทำ อย่างเช่นการไปเรียนแม่ฟ้าหลวงก็เป็นการ
อืม
challenge ตัวเองอย่างหนึ่ง
ไปอ่ะทำไมฮะ
ใช่เพราะว่า challenge ตัวเองตรงที่ว่าเราออกจากบ้านอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ไปอยู่เหนือสุด
อืมอ๋ออ่ะ
ของประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนที่ไปนี่แบบว่าในเพื่อนในกลุ่มไม่มีใครไปเลย
ครับ
ใช่
ทำไมฮะ
เพราะว่าเพื่อนในกลุ่มจะเรียนในกรุงเทพจะเรียนในปริมณฑล
อืม
จะไม่มีใครที่แบบไปเรียนเชียงราย
มันต่างกันยังไงบ้างครับมาเลเชียงรายมัน
เชียงรายถ้าในความคิดของพี่ระหว่างกรุงเทพกับเชียงรายค่อนข้างต่างกันเยอะในสมัยพี่ปีสองห้าห้าสองอะค่ะก็
ปีห้าสอง
ใช่ในปีนั้นคือการที่เราจะไปดูหนังก็คือเราก็ไปที่บิ๊กซีที่ธนาซีนีเพล็กซ์สมมุติว่าเราจะไปเนี่ยก็คือจะต้องนั่งรถบัสไปแล้วซึ่งมันไม่ได้มีรถบัสเหมือนรถ shuttle bus เหมือนของที่ shuttle bus เหมือนของเซ็นทรัลนะคะ ก็จะต้องดูเวลาแล้วไปรอรถหน้ามอนะตอนเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็ขึ้นแล้วก็ห้ามกลับเกินเวลานี้นะไม่งั้นรถจะไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็ค่อนข้างต่างกันพอสมควรนอกจากชีวิตที่แบบเฮ้ยเรานัดเพื่อนสยามไปเดินสยามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอตัดภาพมาที่แบบบิ๊กซีเชียงรายก็แบบนิดนึง
ครับ อืม ฮะ
แต่ก็กลายเป็นว่าชอบแล้วก็ค้นค้นพบ ความชอบ ในอีกด้านหนึ่งขึ้นมาก็คือชอบเที่ยวแบบธรรมชาติ
อืม อืม
ชอบไปดอยชอบไปเที่ยวแบบอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ๋อตอมอยากรู้ว่า ถ้าระบบนิเวศถดถอยถ้าธรรมชาติถดถอย ตัวเรามีอะไรถดถอยไปบ้างครับ
ตัวอะไรเรามีเราจะถอยไปบ้างเหรอจริงๆมันอันนี้มันขึ้นอยู่กับแบบ จะพูดยังไงดีนิสัยพื้นฐานส่วนตัวล้วนๆเลยค่ะเราต้องอยู่กันแบบ ไม่เห็นแก่ตัวคนเราเราจะทำงานในในในการบริการและการท่องเที่ยวได้เราต้องอยู่แบบไม่เห็นแก่ตัวเราอย่าคิดว่าอันนี้คือกำไรของเราอันนี้คือ profit ของเราแล้วเราจะต้อง ได้มันต้องโกบโกยมันก็ไม่ใช่คุณอาจจะต้องมีคำถามอะไรทำไมวันนี้ปลาน้อยทำไมวันนี้ปลาไม่มี มันโอเคมากๆเพราะมันคือธรรมชาติปลาเขาไม่ได้มาตรงนั้นทุกวันเข้าใจใช่ไหมคะก็คือต้องเราต้องมีคำตอบให้กับลูกค้าแล้วเราต้องให้ลูกค้ามองในมุมเดียวของกับเราว่าโอเคถ้าสมมุติว่าคุณให้อาหารปลาไป มันเท่ากับ คุณทำลาย ระบบนิเวศใช่ไหมคะ
อืม
นั่นแหละมันก็คล้ายๆกันคือพี่อยากให้มองเกี่ยวกับเรื่องของ ความเห็นแก่ตัวถ้าคนเราไม่เห็นแก่ตัว ทุกอย่างมันก็ดีมันก็คงไม่มีอะไรถดถอยไป
มันมีสักครั้งไหมที่แวบเข้ามาในหัวคือเรา direct สิ่งนั้นส่งไปเลยอ่ะมันจะได้จบจบไปอ่ะ
ตอบเหมือนกับว่าทำอะไรเพื่อเป็นเป็นการทำงานจริงๆไม่ได้ออกมาจากความรู้สึกใช่ไหมสมมุติว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
โอ้จริงๆถามว่ามีไหมมีมันมีแค่เสี้ยววิแต่พี่จะพยายามไม่ทำงานเพื่อเพื่อเป็นการทำงานและจบพี่มีลูกค้าอยู่คนหนึ่งที่เอ่อ เขาเป็นโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อแต่คือเขาอะมาเที่ยวแต่หมอบอกว่าเหมือนกับว่านั่งเครื่องบินอะก็นั่งไม่ได้แค่ได้ยินเสียงแบบมอเตอร์เสียงดังๆก็ทำให้กล้ามเนื้อกระตุกแล้วเขาก็จะเจ็บ
อ่าฮะ
พี่จำพี่พี่จำไม่ได้ว่าชื่อวิทยาศาสตร์เขาชื่อว่าอะไรแต่ว่าคือคนเนี้ยเหมือนกับเขาอยากมาเที่ยวจริงๆเขาแบบเขาไม่เคยมาซีมิลันแล้วเขาอยากมาดำน้ำมากๆแต่เขาก็จะเป็นที่คนที่เหมือนกับว่าอย่างที่บอกอ่ะคือเขาจะต้องเขามีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ
อืมอืม
ถามว่าก็มีแวบนึงไหมก็มีแต่ว่าพอเรามาคิดถึงตัวเราอ่ะถ้าสมมุติว่าเป็นญาติเราหรือเป็นคนใกล้ตัวเราที่เขาอยากมาเที่ยวแต่เขา เขาไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสเยอะนักอะเราจะทำยังไงให้วันนั้นนะมันเป็นวันที่ happy day ของเขาอะต่อให้ฝนมันตกต่อให้โน่นนี่นั่นแต่เขากลับไปแล้วพร้อมกับรอยยิ้มอะ
อืม
พี่จะพยายามทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกของพี่มากกว่าที่อยากจะส่งต่อพลังงานบวกอะไปให้ทุกคน อืม
อืม โอเคฮะแต่ว่าจริงๆแล้วหลังจากที่ได้คุยกับพี่พิมพ์วันนี้นะถ้าถ้าถ้าตอมวิเคราะห์ตั้งตั้งแต่เช้านะครับถ้าเอามาเก็บมาคิดอะไรอย่างเงี้ยตอมรู้สึกว่า
ค่ะ
อืม อย่างที่บอกไว้เมื่อเช้าว่าตอมรู้สึกว่ามนุษย์อยู่โดยการ happy จากการที่เราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆและหลายๆครั้งเราพัฒนามาจากการ พยายามเอาชนะธรรมชาติในบางเรื่องบางราวแต่วันนี้ จากทั้งวันตอมเห็นแล้วแหละว่า มันมีบางเรื่องที่เราเอาชนะไม่ได้เหมือนกันธรรมชาติยิ่งใหญ่กว่านั้นมากและมากกว่านั้นเลยก็คือว่า ตอมรู้สึกว่า ความงดงามของการได้ ได้เอาชนะบางสิ่งบางอย่างของมนุษย์เทียบไม่ติดกับสิ่งที่พี่พิมพาตอมไปดูมาวันนี้เลยซึ่งรู้สึกว่า นี่แหละคือสถานที่ที่มนุษย์จะได้ดูธรรมชาติที่มันงดงามจริงๆแล้วแล้วเรื่องสำคัญเลยคือเรื่องไซเคิลของมันตอม อาจจะเรียนรู้อะไรหลายอย่างสมมุติว่าพูดถึงว่าธรรมชาติถ้าเราดูแลรักษามันแน่นอนละมันก็คือสิ่งเดียวที่สามารถปกป้องเราได้เช่นเดียวกันแล้วมันก็คือแหล่งที่ทำให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้คือทุกสิ่งทุกอย่างคอนเน็กต่อกันแล้วอีกหนึ่งเรื่องเลยที่สำคัญ คือเรื่องของการที่พี่พิมพ์และกลุ่มเพื่อนๆพยายามส่งเสียงเพื่อบางสิ่งบางอย่างแน่นอนละวันนี้อาจจะยังไม่ใช่วันที่สิ่งเหล่านั้นมันออกดอกออกผลแต่สิ่งสำคัญแล้วที่พี่พิมพ์และเพื่อนๆทำให้ดีเลยคือ ยังไม่ได้ยอมแพ้ซึ่ง ถ้าในมุมของตอมก็เป็นความหวังของพวกเราทุกคนที่ไม่สามารถทำแบบนี้ได้และสิ่งสำคัญที่คุณผู้ชมจะได้จากเทปนี้สำหรับตอมเลยนะครับตอมคิดว่าใครที่พยายามทำอะไรอยู่แล้วไม่เห็นดอกไม่เห็นผลของมันนั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญสิ่งสำคัญที่คุณผู้ชมควรทำคืออย่ายอมแพ้แล้วอยู่กับจุดหมายอยู่กับเป้าหมายนั้นสำหรับวันนี้ The Inspiring Library คงต้องขอรบกวนพี่พิมพ์เพียงเท่านี้ขอบคุณพี่พิมพ์มากที่มาร่วมเล่าเรื่องราวกับเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราไว้มีโอกาสครั้งหน้าอยากกลับมาหาพี่พิมพ์ใหม่ในฐานะนักท่องเที่ยวบ้างวันนี้ขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณครั
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ